ค่ะสวัสดีค่ะ สัมปดาบุญปราการนะคะ เป็นคนอำเภอสมมาตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็น คนป่วยนะคะ เป็นคนป่วยที่เป็นโรคร้ายคือโรค เอส แอล อี นะคะ หรือที่บ้านเราเรียกว่าโรคพุ่มพวงนะคะ เป็นถึงขั้นคุณหมอบอกว่ายังไงก็ไม่รอดนะคะ ถึงขั้นสามีจะเอามาเผาที่อาสามารถนะคะ เพราะบ้านเกิดจริงๆก็เป็นคนที่อำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมานะคะ แต่พอได้มากินสินค้าของบริษัทซิกทีนนะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะ ตัวนี้ตัวนี้นะคะ ได้กินสินค้าตัวนี้นะคะ สุขภาพดีนะคะ ก็ได้ตัดสินใจเดินสายแบ่งปันนะออกจากบ้านไปเดินสายแบ่งปันตามหาคนที่เป็นโรค เอส แอล อี นะคะ ก็ไปเจอที่คอนบุรี ที่โชคชัย นะคะ ก็มีอยู่สามท่านด้วยกันนะคะ ก็ทานแล้วได้ผลลัพธ์ทุกคนเลย กลับมาสุขภาพดีแข็งแรง ปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้วันที่เจ็ดที่ผ่านมาเดือนนี้เองนะคะ ไปตรวจกับคุณหมอ ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะนะคะ คุณหมอบอกว่า อุ๊ย ผลการตรวจเลือด ตับดีนะคะ ไตดี น้ำตาลดี ไขมันไม่มีเลยนะคะ อันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ป่วยนะคะ ยาไขมันในเลือดคุณหมอให้มาตลอดนะ ไม่เคยได้หยุด แต่พอในช่วงระยะสามเดือนนะคะ ก็ไม่ทานนะคะ ก็ไม่ทานยาไขมันของคุณหมอ แล้วมาเสริมด้วยตัวนี้นะคะ เสริมด้วยสินค้าที่ชื่อว่าแอลสลิมนะคะ ก็มีหลายๆท่านมีทีมงานเคยแบ่งปันว่าเขากินตัวนี้หวังจะลดน้ำหนักนะคะ แต่พอเขาไปตรวจไขมันในเลือดของเขา ปกติเขามีไขมันในเลือดด้วย ทีนี้ไขมันในเลือดของเขาไม่มีเลยนะ ก็ เห็นทีมงานแบ่งปันอยู่ ก็เลยมาเจอกับตัวเองนะคะ ก็อยากจะลดน้ำหนัก เพราะเรากินแต่ตัวบำรุงนะคะ ก็อยากลดน้ำหนักนะ คือจริงๆอยากลดน้ำหนักเฉยๆ แต่พอไปตรวจนะกับคุณหมอ คุณหมอบอกไขมันไม่มีเลย ก็เลยถือว่าเป็นข่าวดีอยากแบ่งปันพี่น้องเรานะคะ หลายๆคนหลายๆท่านที่ป่วยไปหาหมอนะ คุณหมอจะจ่ายยาไขมันในเลือดให้ทุกคน นะคะ ก็เป็นห่วงทุกคน เมื่อได้เจอกับตัวเองแล้วอยากแบ่งปันพี่น้องเรา สารสกัดที่ชื่อว่านะคะ หยดในรูปแบบของกาแฟนะคะ แต่มันอยู่ในตัวแอลสลิม มันเป็นสารสกัดที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญ ไขมันนะคะ มันก็เลยได้ผลลัพธ์ ช่วยไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดี เพราะคนเราในร่างกายมีไขมันในเลือดกันทุกคน นะคะ เมื่อทานเข้าไปแล้วไขมันในเลือดไม่มี ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอยากแบ่งปันนะคะทุกท่าน นะคะ ถ้าทุกท่าน อยากจะเลิกกินนะคะยาไขมันของโรงพยาบาลก็ลองมาพิสูจน์ดูนะคะก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะลองพิสูจน์ดูเลยนะคะสามเดือนเห็นผลคุณหมอ บอกไม่มีเลยอันนี้ต้องการันตีด้วยคุณหมอนะคะไม่กล้าอัดคลิปคุณหมอกลัวคุณหมอว่านะคะ <laughs> อยากอัดคลิปเหมือนกันนะคะแต่กลัว กระทบกับคุณหมอเพราะว่าอาชีพของท่านเนาะ จรรยาบรรณของท่าน ก็ขอฝากทุกท่านนะคะอันนี้คือข่าวดีอยากแบ่งปันนะคะ สมบัติซิกทีมสวัสดีค่ะ
คนนั้น อันนั้นอันนั้นคนนั้นไก่สิเผานั่นมาเผาบ้าน